ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมของ eFootball 2024 กันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับ มีการเปิดให้เล่นโหมดออฟไลน์และเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเป็นทางฝั่งของคอนโซลหรือ PC นะครับก็มีข่าวสารยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารคนก็มาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับตัวเกมทุกคนเปิดให้เล่นโหมดออฟไลน์และเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นทางฝั่งของ คอนโซลหรือ PC นะครับแต่ว่าทางฝั่งของมือถือหรือทางฝั่งของ mobile นะครับก็ยังไม่สามารถเข้าเล่นได้นั่นเองนะครับก็ทุกคนรอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นโหมดออฟไลน์หรือว่าโหมดของ Title Match นะครับก็ตอนนี้นะครับเล่นได้แค่ทางฝั่งของคอนโซลหรือ PC เท่านั้นนะครับทางฝั่ง mobile ก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของโหมดออฟไลน์นะครับ ต่อมาเรามาในส่วนของข่าวสารเพิ่มเติมกันบ้างแล้วกันนะทุกคนก็อันนี้ผมหยิบยกมาให้ดูนะครับสำหรับการเล่นโหมดออฟไลน์ของคอนโซลหรือ PC นะคนก็เป็นคลิปของการยิงจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ บอกเลยว่ามันมีกิมมิคหลายๆอย่างนะคนมีการกระโดดยิงแบบนี้ด้วยคนนี่เลยนะครับ เป็นท่าทางของบรูโน่ เฟอร์นันเดสสำหรับการยิงจุดโทษด้วยทุกคนแล้วก็ ในส่วนของรายละเอียดของภาพทุกคนคมชัดมากๆเลยนะครับสำหรับภาคใหม่นี้ อันนี้คือเป็นทางฝั่งของคอนโซลหรือ PC นะทุกคนสำหรับการเล่นโหมดออฟไลน์หรือว่าโหมดของ Title Match ของคอนโซลหรือ PC นะครับสำหรับ eFootball 2024 นะทุกคนก็มีความคมชัดมากทุกคนเลยก็เก็บรายละเอียดท่าทางของบรูโน่ เฟอร์นันเดสทุกคนหรือว่ารายละเอียดท่าทางของนักเตะด้วยทุกคนก็มีมาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวอย่างที่ ได้มีการเล่นในส่วนของโหมด Title Match หรือว่าโหมดออฟไลน์ของคอนโซลหรือ PC นะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าทางฝั่งของมือถือนะครับยังไม่สามารถเข้าเล่นได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอคอยกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับทางฝั่งของ mobile หรือว่าทางฝั่งของมือถือนะครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็เรามาดูในส่วนของภาพหลุดต่างๆ หรือว่าข่าวสารต่างๆ ที่หลุดมาในฐานข้อมูลหรือว่า Database กันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มที่ในส่วนของโหมดหน้าจอหลักนะครับอันนี้ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโหมดของหน้าแรกคนหรือว่าโหมดของหน้าเมนูหน้าแรกนั่นเองนะครับ ต่อมาคือโหมดของ Event ครับทุกคนหรือว่า Event นะทุกคน Friend Match นะครับผมแล้วก็ Title Match อะไรประมาณนี้นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับรวมด้วยเนี่ยทุกคนเป็นในส่วนของการเติมทองการแลกฟรี eFootball Point อะไรประมาณนี้นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหน้าตาของเมนู shop นะทุกคน และต่อมานะครับคือเป็นการเลือกทีมทุกคนหรือว่าเลือกทีมของการเล่นโหมด Title Match นะครับก็มีทั้งสโมสรนะทุกคนรวมไปถึง ทางฝั่งของทีมชาติอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับที่ มีมาให้เลือกทุกคนแล้วก็มาด้วยฐานข้อมูลต่างๆกันบ้างแล้วกันนะครับก็มีภาพหลุดมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กถือธงลงสนามทุกคนโหมดแชมเปี้ยนนะครับทุกคนแล้วก็มีนี่เลยนะครับ เป็นถ้วยแต่ละลีกทุกคนเป็นธงของแต่ละลีกนะครับที่มีเด็กเดินลงไปในสนามนะครับทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ และต่อมาคือการฉลองแชมป์ทุกคนหรือว่าเป็นซุ้มนะครับการฉลองแชมป์ของ การแข่งขันแต่ละโหมดอะไรประมาณนี้คนหรือว่าแต่ละลีกนั่นเองนะครับแล้วก็มีเงียบทุกคนเป็นซุ้มของการฉลองแชมป์ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับที่ภาพหลุดมาในฐานข้อมูลนะครับ ต่อมาคือภาพถ้วยรางวัลต่างๆครับทุกคนอันนี้ก็เป็นถ้วยของ AFC Champions League ครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับ นี่ทุกคนมีถ้วยอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันล่างก็น่าจะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีเป็นนี่ทุกคนเป็นรูปภาพของ eFootball นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นรางวัลของ Man of the Match อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปเลยกันนะครับว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับ ประมาณนี้เลยกันทุกคนแล้วก็มีเนี่ยทุกคนซุ้มการเดินลงสนามทุกคนหรือว่าอุโมงค์เดินลงสนามด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับข่าวสารเพิ่มเติมที่หลุดมาในฐานข้อมูลหรือว่าหลุดมาใน Database นั่นเองนะครับ และมีอีกจุดสำคัญก็คือเนี่ยทุกคนเป็นโหมดของหิมะตกครับทุกคนโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับเป็นการเล่นฟุตบอลท่ามกลางหิมะตกครับทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นรูปภาพของเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับสวยจริงๆนะทุกคนก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าทางฝั่งของ mobile หรือว่ามือถือนะครับมีเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับโหมดของหิมะตกครับทุกคนสวยมากๆเลยนะครับ และก็เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการแกะไฟล์ของลิโอเนลเมสซี่ในภาคของ eFootball 2024 นะทุกคนบอกเลยว่าเข้ามาเยอะมากๆครับทุกคนตามภาพนี้เลยนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่ในแต่ละการ์ดนะทุกคนแล้วก็ตำนานเพิ่มเติมที่หลุดออกมานะครับก็มีมาตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟองริเบอรี่ทุกคนอังเดรชิเชนโกนะครับเบเรซี่ทุกคนแล้วก็เซอร์จิโรเบโตนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาพหลุดต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทางฝั่งของ mobile นะครับยังไม่สามารถเข้าเล่นได้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของคอนโซลหรือ PC นะครับสามารถเข้าเล่นได้แล้วในส่วนของโหมดออฟไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.